ก็กลับสวัสดีชาวตะกันทุกคนครับคุยกับผมนะครับเอกนะก็ในส่วนของกิจกรรม <laughs> รับฟรี ทุกวันเนี่ยก็ใครได้อะไรก็มาขิงกับแอดได้นะแต่แอดก็ <laughs> ได้เกลือนะตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับอืมส่วนปัดขวา skin ก็ ผมเอาไปในส่วนของอลิสแล้วนะผมลงในชุมชนแล้วนะครับอืมก็ คนอื่นน่าจะเสียถูกกับดวงดีเยอะนะแต่ของผมคือแบบ เต็มเต็มอ่ะคุณเนี่ยยันเครื่องบินอ่ะ ก็ ก็ตามนั้นแหละครับ <laughs> มันก็ มันก็ไม่ผิดอะนะอืมเกมมันก็ประมาณนั้นแหละ อืม ก็สำหรับใครที่อยากจะไปดูในส่วนของร้านค้านักฆ่า ก็อยู่ในส่วนของร้านค้าพเนจรนะครับก็ จับจ่ายให้สอยได้ถ้าผมงบเหลือเนี่ยผมอยากได้เอนโซผมขาดเอนโซ skin นี้ skin เดียวนะครับ อืมเพราะผมมีไอ้นั่นแล้วนะคุราปิก้ากับมูนไลท์แล้วเนาะแล้วก็ไอ้ไอ้นั่นอะแลนโบอะ อืม แต่งเนี่ยเดี๋ยวรอบนี้เราจะใช้ในส่วนของเอฟเฟกต์สังหาร อันนี้แทนนะครับเอฟเฟกต์สังหาร Butterfly Dream แล้วก็ท่า warp ท่า warp นี่ต้อง เอ่อทำกิจกรรมในส่วนของเติมตั้งตี้เติมปองเนาะอืมถึงจะได้ แล้วก็ในส่วนของท่าวิ่งท่าวิ่งสวยนะ เมื่อเทียบกับ Warrior Pass ซีซั่นนี้พอๆกันเลยนะครับสวยพอๆกันเลยเนาะ อืมถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ นี่ท่า warp ผมเงิน cash เยอะมากแต่ส่วนใหญ่จะใช้แบบ นะแต่ซีรีส์สื่อก็เท่นะอืม ของไอ้นั่นก็เท่นี่นี่ของอันนี้ก็เท่ Hunter Hunter ก็เท่
ชีวิตช่างอัศจรรย์ดังดอกไม้บาน
ก็เป็นไงในส่วนของ Butterfly Dream ครับส่วนตัวมองว่าใครเป็น main Eland'orr พยายามเก็บนะผมว่า skin มันไม่ค่อยแพง Eland'orr เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ skin ไม่ค่อยแพงเอ้ยมาออแกน อย่างเท่เลยอย่างเท่เลยแล้วในส่วนที่ nerf มาเป็นในส่วนของ skill ที่สามนะครับหรือ ultimate skill นะ Gathering Thunder หรือเปล่าหรือเปล่า ใช่ไหม ระยะ stun อ๋อระยะที่ผลักอ่ะอืม มันก็ถูก nerf ไปก็เดี๋ยวไม่มีเกมไปดีกว่าเลโกดุสส่วน Eland'orr มันไม่มีปรับแต่งนะครับรู้สึกว่ามีแค่ท่าเต้นเนาะ ไป ส่วนนี้รูปแปดอาร์ตของนางนะครับไป
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ก็กลับเข้าสู่ในเกมเลยดีกว่าครับก็ตอนนี้จะเป็นในส่วนของ Eland'orr jungle นะเราคงจะไม่เอาไปเลนนะครับจนกว่า Eland'orr จะถูก buff เข้าไปเล่นในเลนได้จริงๆปัจจุบันมันก็เล่นได้นะ แต่มันอาจจะไม่เอื้ออำนวยเวลาเราเวลาเราอยู่ในป่าเราจะเก่งกว่าครับมันหาของง่ายนะก็ข้อควรระวังคือเวลาเล่นเอลันดอร์เนี่ย up skill หนึ่งก่อนนะ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
อืม up skill หนึ่งก่อน ผมไปเผลอ up สองก่อนนะครับ
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่น
ก็อันนี้เป็น take สองนะ ส่วนตัวมองว่าเป็น take ที่ดีนะเพราะว่าตอนนี้เราได้ใช้ combo คู่กับลูอี้ด้วยนะ อืม ฟาร์มนะครับ ฟาร์มชิวๆนะตอนนี้มันมันไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย เราก็เลยอาจจะไม่ได้ตัดช็อตที่เรา analyze yourself ไปด้วยเลยดีกว่าไหม
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บ เกี่ยวมันในภายหลัง
จะได้ดูว่าจังหวะไหนเราพลาดด้วย อืม จะได้ไม่ต้องเข้าข้างตัวเอง เยอะจนเกินไป ช็อตไหนเล่นได้ก็คือเล่น ช็อตไหนพลาดก็คือบอกว่าเราพลาดแค่นั้นเองครับ จริงๆผมไม่ค่อยอยากจับ jungle เท่าไหร่อะเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ต้องแบกรับความเสี่ยง <laughs> อย่างหนัก จริงๆ เพราะแบบบางครั้งเราเล่นพลาดแล้วเราโดนว่าได้ มีสองตำแหน่งอะ support กับ jungle แต่ support ผมเล่นได้นะ
พงไพร มีทุกสิ่งที่ต้องการ
support ผมชิล เล่นได้หมดแหละ อืมถ้าตาไหนแบบ ถ้าสังเกตดีๆแบบแทบไม่เจอคลิปแพ้ผมเลยนะ เพราะว่าผมจะไม่ค่อยลง เพราะผมไม่ค่อยอยากใจนี่สักเท่าไหร่ตามนั้นแหละพูดยากจริงๆเวลาเราเล่น ไอ้ผมโดน stun ในปอมอย่างเศร้า อันนี้น้องผมโทรมานะ มันก็เลยกระตุกนะ ผมก็เลยไปรับเครื่องเล็กแทนนะ ก็เลยคุยกับน้องไปด้วย ก็เล่นกับน้องไปด้วยครับ อันนี้ก็เลยมาอัดเสียงทับไปนะ จริงอัดเสียงแยกมันจะได้แบบ frame rate มันจะได้ไม่หน่วง
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
เวลาผมเล่นมันจะได้ไม่ ไม่ค่อนข้างไอ้นี่ด้วยครับ อืม เราจะได้อัพคลิปแบบยี่สิบนาทีขึ้น จะได้แบบบรรยายยาวๆหน่อย ใส่สาระ ส่วนตัวผมเวลาเวลาจะเนี่ยผมชอบยืนติดกำแพงนะ มันดูแบบมันจุกง่ายกว่า แต่ผีเสื้อมันจะไป เออ มันมี trick ในการกดด้วยนะ แต่ผมอะไม่ค่อยแม่นเรื่อง trick อะ ส่วนตัวชอบ skill หนึ่งนะครับ skill สองก็ว้าวดี แต่ skill skill สอง Eland'orr มันจะไปคล้ายกับ skill Krixi ulti ครับ อืมนะเห็นปะแต่ Krixi ulti เวลาเขาเขากาง ulti มันจะเป็นแบบค้างไว้เลยใช่ไหมเอฟเฟกต์อ่ะอืมมันสวยมันก็สวยดีนะ
ราชินีต้องหลับไหล
เออธีมนี้ถือว่าสมราคานะครับร้อยเก้าเก้านะ
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
จากสองเก้าเก้าเพราะว่ามันลดราคานะครับ ลดราคาหนึ่งร้อยคูปองนะนี่ผมเช็คเฉยๆนะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะ The Baller ใส่ผมหรือเปล่า ก็เลยแบบ อืมกล้าเล่นหน่อย ช่วงต้นเกมผมไม่แน่ใจว่าผมใช้รองเท้าอะไรน่าจะตีเร็วนะ War Boots นะ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
อืมใช่น่าจะตีเร็วรองเท้าตีเร็ว
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ตาแรกผมไปเผลอออกของกันเวท อืม damage เลยไม่พอ อย่างเศร้าเลย
An ally has been defeated.
พยายามฟาร์มไหมครับ ช็อตไหนเพื่อนพลาดเราพยายามอย่าพลาดตามนะ เราเป็น jungle นะ ตอนนี้ก็ผีเข้ามานะครับ เล่นกับเขาหน่อย
ความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
ช็อตไหนเล่นไม่ได้เราก็ไม่ต้องเล่นนะครับ อืมช็อตไหนเล่นได้ก็เล่น เนี่ยบิโลเขาไล่เรานะครับ สังเกตดีๆนะ ป่า jungle ฝั่งตรงข้ามก็กล้าเล่นมากครับ jungle ฝั่งตรงข้ามแบกมากนะ ผม spoil แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะมีช็อตที่ผมพลาดด้วย มีช็อตต้นเกมอ่ะ ผมชนะเขาแต่ว่า นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมก็จะแบบเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวาอันนี้ผมโดนจับนะครับ เดี๋ยวนะเขาโป๊กผมนะ ช็อตนี้เราก็เอาเพอูโวอูโวอูโวนะ นี่ประมาณนี้ นี่นี่ช็อตนี้ช็อตนี้ช็อต combo นะครับ แต่มันจะใช้ไม่ค่อยได้บ่อยหรอกเพราะว่าบาง fight คือฝั่งตรงข้ามเขาไม่ค่อยให้เราใช้หรอกครับ ใช่ ตอนนี้
พงไพร
จะโฟกัสทั้งเกมคือก็คือในส่วนของยอนนะยอนเขาจะเกิดในช่วง
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
late game เขายิงแรงมาก <laughs> แรงแบบนรกแตกแหละบอกให้ แรงแบบแรงของจริงเลย ถ้าใครเล่นยอนจะรู้นะครับว่าตัวละครเวลา late game แล้ว มันไม่ค่อยมีการมันอยู่อันนี้มัน lag นะครับน่าจะ
กำลังถูกส่ง
เหมือนมีคนส่งข้อความมา
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ผมก็เลยแบบ เออดูว่าเอ๊ะอะไรมันแจ้งเตือนก็เลยแบบ หงุดหงิด
เยี่ยม
ใช่ ผมก็เลยหงุดหงิด ยังไงไปปิดแจ้งเตือนในนั้นเลยอันนี้เพื่อนเรียกนะครับผมก็เลยแบบกดหนึ่ง ตัดไปเลย กลัวแบบกลัวไม่ทันไงจริงๆอืม
Double kill.
อันนี้ก็พยายามเล่นครับ เรามี Secret Pro นะครับก็เลยรีเลือดไวนะ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม Secret Pro ของดีครับ Secret Protection เนี่ย ใช้พลังแฝงสีเหลืองอะที่เป็นโล่อะ ใช่ปะ
Your tower has been destroyed.
หรือ หรือชื่อว่าอะไรวะลืม <laughs> ลืม ที่มันเป็นสีเหลืองของตระกูลเวด้า หรือ ไอ้นั่นหรืออีกชื่อหนึ่งผมลืมแล้วนะ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
ไม่เป็นไร
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
ผมมั่วเดี๋ยว
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่น
<laughs> บางครั้งเราก็ต้องลืมก็จำทุกอย่างก็ปวดหัวอยู่นะ ฝากเขาเก็บ ไปส่งเล่นบนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมไม่ได้มองเมื่อกี้ รู้สึกว่าช็อตนี้ผมจะพยายามเล่นนะครับ เก็บ ไปนี่ก่อนเป็น จริงๆแล้วกด warp skill หนึ่งไปอีกรอบมันก็ได้นะ เพราะว่า creep ใกล้ Analyze Yourself แล้ว จะได้ กูก่อน ก็มาอัดเสียงทับในช่วงประมาณ เย็นๆแล้วครับเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนช่วงประมาณ ห้าโมงกว่าๆจะหกโมง คลิปนี้ลงเย็นน่ะ เพราะว่า ถือว่าอัดเสียงเพิ่มด้วยมันก็เลยแบบชิวๆตอนนี้
ความดีจะยังคงอยู่ตลอด
ถ้าเป็นแบบคลิปอัดกิจกรรมปกติมันก็เลยชิวๆได้ครับนี่เห็นนะ พยายามกดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ ผมกลัวเขาเคาน์เตอร์ผม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีหลายจังหวะเราได้โชว์อยู่เยอะอยู่ ไม่แย่เท่าไหร่ อืม จัดนี้เหมือนกัน ก็พยายามเก็บ objective ครับ คลิปลงคลิปเล็กอย่าลืมตีเล่น Eland'orr มันต้องรวยนะครับ เอาเงินฟาดหัว <laughs> ตัวละครประมาณนั้นนะ ใช่ ตอนนี้ก็ผมก็ มาดู item นะครับ วิโลเขาอยู่ล่างนะ ช็อตนี้เล่นได้นะครับ ช็อตนี้นะสังเกตนะ ดูดีๆง้อ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อำนาจเงินนี่มัน ช่าง ดุดันไม่เกรงใจใครจริง แล้วก็ Eland'orr เป็นตัวละครหนึ่งที่ตี creep ปกติ creep lane อะ พวกบาติสต้าหรือพวกไอ้นั่นน่ะแรงมากครับ ถ้าสมมติว่าออกดาบฟ้านะออกดาบสายฟ้า เวลามันชิ่งมันจะแบบเป็น ดี พี เอส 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 แต่ต้องมีคลิปเซนตินะไม่มีคลิปเซนติไม่ได้นะ
กระแสความมืดจางหาย
อืมคลิปเซนติดาบฟ้าทารอนใช้ได้
แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
สวยนะ เก็บมาได้ครับในส่วนของ Dominating นะ
เสียงแห่งชัยชนะ
ผมกลับมาไม่น่ากลับมาเลยเสียดายเมื่อกี้หน้าต่อคอมโบเนาะเขาไปนั่นดักเราแล้ว มีมีจังหวะที่เราพลาดก็มีครับ จะได้เหมือนกัน ก็ชิวๆครับตอนนี้เล่นเรื่อยๆนะ ก็ในส่วนของรองเท้าเราเปลี่ยนเป็นเท้าซ่าแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่าช็อตไหนผมพลาดนะมันจะมีช็อตหนึ่ง ช็อตที่แบบพลาดแล้วก็พลาดยาวแล้วก็แบบ มาฟื้นอีกทีหนึ่งในต้นเกมเราเล่นได้เยอะครับ เพราะว่าดาซี่เราเกิดนะ
ออกไปแล้ว
ดาซี่เราเล่นได้ ตอนนี้ก็เลยชิวๆหน่อย
พงไพร มีทุกสิ่งที่ต้องการ
ใช่แต่ late game มันจะไม่ชิวนะทุกคนสังเกตดีๆนะว่า map เราเดินได้ชิวมาก อ่า
An enemy has been defeated.
ผมจะเอาบนนะครับ ช็อตนี้เพื่อเรียกเราไม่ไปนะเราดื้อ เราจะบ้าน
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ตีบ้าน ประมาณนี้ประมาณนี้เล่น Eland'orr อย่ากลัวฉี่นะครับพยายามเคาน์เตอร์เขาให้ได้นะไม่งั้นแล้วก็เราจะเล่นยากมาก ประมาณนี้เวลาเล่น จริงๆช็อตนี้น่าเอา dark นะครับ เอา dark dark เวลสองแล้ว มังกรแสงก็เวลสองแล้ว
เดี๋ยวตามไป
ได้ผมอาจจะคิดช้าไปหน่อย ปกติผมชอบตี dark นะ ใครดูช่องผมเนี่ย
จางหาย
ถ้าใครเห็นผมเล่น carry หรือแบบ
แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
เล่น jungle เนี่ยผมจะตี dark ซะส่วนใหญ่ผมชอบมันช่วยเราได้เยอะ จริงๆ มันช่วยเราได้เยอะจริงๆ ก็ตอนนี้ก็มาเก็บในส่วนของ dark ต่อครับสอง buff เนาะ เพราะว่าเกิดมาก ทอนกันนี้ก็มีโอกาสได้ยิงนะแต่ช่วง
พงไพร
late game มีพลาดบ้างแต่ก็โอเคอยู่ถือว่า
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
ให้อภัยได้ ประมาณนี้
กระแสความมืดจางหาย
ปล่อยกลางครับ ตอนแรกผมไปปล่อยกลางปล่อยบนเยอะอย่างเศร้า
แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
อืมประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เล่นได้นะผมว่าชิวๆอยู่ Eland'orr มันยังเป็น ที เอส อยู่ไหมอ่ะก็ยังเป็น ที เอส สำหรับผมนะแต่ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่ง อืมตอนนี้เรามีโบบอลลอนด้วยนะ อืม เฟียวดี เราได้เปรียบในส่วนของบิลโลนะครับ ถ้าเราไม่โดนก่อนนะ หรือเราจุกหลบเขาดีๆอ่ะอืมแบบ เขา skill ไม่โดนเราก็คือเราชิลละ หรือไม่แบบถ้าเขา skill โดนเราเราก็ต้องยืน trade เลยนะหนีไม่ทันครับ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ตัวมันไวเกิน เนี่ยช็อตนี้ครับ สวยนะ ตอนนี้ก็เหลือในส่วนของ
พลังความมืด
ยอนแล้วก็
ก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
ฉี่นะครับ ถ้าช็อตเนี้ย ถ้าช็อตนี้เราเก็บยอนได้นี่เราไหลยาวนะฮะ ให้โบบอลอนมาทำ wave แล้วก็เอาบน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชิวๆ แต่บนก็น่าจะแตกก่อนป่ะผมไม่แน่ใจนะตอนนี้ลืมเหมือนกัน เล่นแป๊บๆลืมแล้ว reset ใหม่ไง ตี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  flicker ครับ
ตามไป
ได้ flicker มาในส่วนของลิเลียนานะ ว่าแต่ลิเลียนา late game เขาก็ห้าวนะ ไม่เล่นนะคุณ อืม
An ally has been defeated.
แทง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 
Your team has destroyed
ช็อตนี้ผมได้เอาภาพผมที่เปิดกดโอ๊ตปะ อย่างเศร้าเลย ผม
down.
หน้าหนี
Enemy double kill.
แต่นี้ก็เป็นในส่วนของ double kill นะครับ
Been defeated. Enemy triple kill.
ในส่วนของ triple kill ของบิโล ผมไม่แน่ใจว่า quad kill หรือเปล่าตอนนี้ เอ้ยเอสเลยโอ้โห
An ally has been defeated.
อ๋อ ที่เขาพิมพ์มานะ ไม่เป็นไรพลาดได้ นี่ก็แจ้งเตือนจริงเลยนะไอทีมโทรศัพท์เนี่ยแต่ผมจะปิดแจ้งเตือนแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โมโห โมโหมากอะตอนนี้ แจ้งเตือนอย่างนั้น อืม คนจะเล่น อาร์ วี แจ้งเตือนเสมอมา
ปกป้องเอทานอร์เยี่ยงชีพ
เหมือนไม่เคยแจ้งเตือน ดาซี่ตานี้ยิงแรงนะครับ เผื่อทุกคนไม่รู้นะ ตานี้ดาซี่ยิงแรงมาก ค่อนข้างเคิร์ดเลยใช้ได้เลยนะ อืม ผมรู้สึกว่าพลาดสองสามช็อตนะ late game เนี่ย แบบเศร้าอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ตัวเราไม่ค่อยแพ้บินโลขนาดนั้นนะครับ เราก็
หว่านเมล็ดความสุข
พอพอไปวัดไปวาได้ตัวมัน
และรอเก็บเกี่ยวมันใน
ไม่ได้แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าสมมติว่า Eland'orr มันมีโอกาสยิงฟรีเนี่ย บิโลก็ ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ก็ต้องหาโอกาสนั้นนะ เข้ามานะบิโลนะ ตีที
An ally has been defeated.
ผมโดนยิง <laughs> ผมโดนยอนยิงฟรีเลียน่าข่วนผมทีเดียว อะไรเรื่องเซล อย่างเศร้าเลยช็อตเนี้ยเออช็อตช็อตเนี้ยแหละที่ผมบอกว่าพลาดรอบสองแหละอย่างเศร้าเลยตอนเล่น แต่ตอนนี้พยายามครับพยายามเล่นให้ดี เท่าที่เราทำได้ครับเพราะว่าตานี้เราเป็น sup ตานี้เรามี sup นะครับเราไม่ได้มีแทงนะแต่ sup เราบิว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
น่าจะไม่ไกอาก็คงจะเป็นไอ้นี่แหละ อืมทอยครับตอนนี้ทอยพยายามแย่งนะแต่พลาดนะครับ อืมพลาด ตามนั้นแหละ แอบเศร้าอยู่
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่ก็ดีอยู่ครับเขาเล่นได้ก็ถือว่าโอเคละ อืม เดี๋ยวมันจะมีช็อตที่ผมแบบ
อิกราซิล
แคลน
ให้พลังแก่พวกเรา
แคลนมากผมกดเต็ม max เลยผมแบบผมไม่ปล่อยมือเลยผมเห็น ผมเห็นอารัมจับเพื่อนผมผมผมกดเต็ม max เลยอะ หมันไส้ หมันไส้มันเหลือเกิน นี่นี่ช็อตนี้ช็อตนี้ ผมกดเต็ม max เลยผมบอกให้ จริง
An enemy has been defeated. You have been defeated.
เศร้าเหลือเกิน เวรกรรมทุกคนเวรกรรมเออช็อตนี้ผมคิดว่าโบบาลอนจะ trade ได้นะเขาหนีได้จริงๆเขาเดินหนีได้เลยเขาไม่ต้อง trade ก็ได้
An ally has been defeated.
แต่เขาเลือกที่จะ trade นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเป็นแนวทางเขาแหละ เล่นได้อยู่ชิวๆตอนนี้ อืม ชิวๆแล้ว นะครับทอนยิงปิ้วปิ้วปิ้วยังเจ็บ เอา flicker นะยอนนะ
An ally has been defeated.
หมดตี้
Destroyed. Enemy double kill.
อย่าง sad อย่าง so sad เลยผมบอกให้เดี๋ยวมันจะมีช็อตพลิกเกมอยู่ทุกคนดูกัน แต่มันฮามันฮา late game อะยอนมันเกิดไง เรายอนไม่ได้ก็จบครับ แต่นี้เป็นในส่วนของผมตื่นมากันบ้านคู่กับดาซี่นะ มาดูช็อตนี้ดีกว่าครับจังหวะนี้คือจังหวะนรกมาก จังหวะตกนรกเป็นอย่างนี้นี่ครับดาซี่แรงมากนะโอ้ยิงฟรีครับ เขาพยายามที่จะจบบ้านเรานะแต่เขาจบไม่ได้นะครับ ก็เป็นช็อตพลิกเกมเราทำ wave ล่างนะครับ ดาซี่ผมทำ wave ล่างก่อน แล้วก็ในส่วนของ God นะครับ God Slayer น่าจะเกิดละใกล้ละ เลยกี่ไม่กี่นาทีเพราะตอนนี้มันสิบสี่นาทีกว่าครับ จะสิบห้าแล้ว เห็นไหมช็อตนี้เรา ไม่มี skill ก็ตีไปเลยครับตีสดไปเลยเรามีใจเกิดอยู่แล้วเนาะ อืม trade มาได้นะครับเป็นในส่วน ultimate ของเราเนาะ ประมาณนี้ผมบอกแล้วตัวมันไม่ค่อยกลัวบินโลครับ ยืนตีเฉยๆยังได้เลย เออเรามี carry เราช่วยอยู่แล้วอืม carry เรายิงแรงอยู่แล้ว นะครับก็เป็นในส่วนของ God Slayer เราเก็บไปนะครับ
ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
sup พยายามดันล่างนะจริงๆ sup สามารถเรียกเราไปช่วยเคลียร์ได้นะครับแต่ว่า sup เขามีในส่วนของไกอานะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไกอาอะไรล่ะ <laughs> อ่ะคนนี้พูดผิด เออชื่อ item ชื่อพลังแฝงตีกันไปมั่วเลยในหัวผม เนี่ยพอมีข้อมูลเยอะๆมันจะอย่างนี้แหละหยิบ พอไม่มีสคริปต์แล้วเราพูดอย่างเงี้ยช่องเรามันไม่ค่อยมีสคริปต์แบบสคริปต์แบบนานๆทีแบบจะเรียกชื่อไม่ถูกถึงจะเปิดแบบเปิดเอ่อ translate แปลแบบเฮ้ยสำเนียงนี้มันอ่านยังไงประมาณนั้น ช็อตนี้ผมคิดว่าผมต้องกลับไปกันนะแต่ผมไม่กลับนะ
An
เพราะว่ากลางเขารับสองคนนะครับ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
ตี
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
หลบหลบ ดิจิตอลดิจิตอล นะครับ ประมาณนี้ รู้สึกว่าเราน่าจะขึ้นบ้านช่วงนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวคงจะ ไปขึ้นช่วงท้ายๆเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ในส่วนเวท เลสมาได้นะครับเมื่อกี้ jungle ก็จะมาเอาเนาะผมลืมพูดช็อตนี้เลย เศร้าเหมือนกันแอบเศร้า
เดี๋ยวตามไป
เล่นได้เล่นได้ช็อตนี้ เอาไงต่อ เดทแคม ยังไม่ได้เดทแคมจะเคลียร์คีปครับ เพราะเขามียอนกับบิโลนะ
ราชินีต้องหลับไหล
อะไรไงสองสองหนึ่งไม่ไหวแล้วล่ะ
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
ดูดูเขาลูดผม skill สองเราลบ projectile ได้นะครับ กดแม่นๆก็จะโกงอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ อืมสำหรับใครที่เล่นดอเป็นก็สามารถใช้คำติชมแนะนำผมได้นะ ผมไม่ค่อยได้เล่นดอครับ แต่ผมชอบ skin มัน หมายถึงพวกทักซิโดพวกอะไรต่อมีอะไร แต่ skin นี้ผมให้ แปดจุดห้า นะ ไม่ให้เกิน ไม่ให้เกินในส่วนของ Krixi นะครับ เพราะ Krixi ใส่ชุดสี แต่ชิ้นส่วน skin สวยมากครับ อืม เพราะถ้า Krixi ใส่ชิ้นส่วน skin ก็ สิบเต็มสิบอะผมบอกแค่นั้นแหละ ผมเลยบอกผมไม่ใส่
Has been defeated.
ช็อตนี้ผมตกใจผมคิดว่าเออ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
คนวางไข่มังกรเป็นฝั่งตรงข้ามที่ไหนได้เป็น ดาซี่เรานะครับ ดาซี่เรากดสองมันจะเป็นรูปไข่มังกรนะแล้วเป็นระเบิดตุ้ม อืม ตีบ้าน ตีบ้านนิดนึงยังเอา
เดี๋ยวตามไป
นี่ครับ ปาหนังสือไป ผมหมั่นไส้ผมตีหมดนะจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะ ตอนนี้ก็ตายเกิดนะครับผมสับของไม่ทันนะ
อิกบราซิล
กลัวมันแหลกด้วยก็เลยไม่สับนะ ก็ประมาณนี้กันในส่วนของ Eland'orr นะครับเป็นตัวละครที่ผมไม่ค่อยจับใน rank นะผมกลัวเล่นพลาดอะไร <laughs> จริงๆ อืมกลัวเป็นภาระเพื่อนนะอืมประมาณนี้กันก็ จบเกมเป็นที่สวยงามนะสำหรับตานี้ก็เป็นในส่วนของ Victory ไปนะ ชิวๆครับเล่นใน Eland'orr ถ้ามีเพื่อนโซนให้เราเนี่ยก็ชิวแล้วผมบอกให้ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ Eland'orr นั่นเองนะครับตอนนี้ก็เป็นในส่วนของเรานะเอ็ม
ชีวิตช่างอัศจรรย์ดังดอกไม้บาน
วีพีไปนะครับ นานๆนานเดียวได้ เอ็ม วี พี นะจริง แล้ว Eland'orr นี่ผมไม่คาดหวังเลยว่าผมจะเล่นดีนะเพราะว่าผมกลัวผมเล่นพลาดเหมือนกัน นี่ต้องยอมรับก่อนนะผมไม่ค่อยได้จับครับ Eland'orr ฝุ่นเกาะมากเมื่อก่อนที่จับบ่อยนะ พอฝึกนะครับเมื่อก่อนแบกสาวครับ <laughs> ตอนนี้ไม่มีสาวให้แบกแล้วครับไม่มีใครให้แบกครับต้องแบกตัวเอง อย่างเศร้าเลย เล่นคนเดียวอย่างเหงา คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ
ชีวิตช่างอัศจรรย์ดังดอกไม้บาน
ก็เป็นยังไงบ้างในการรีวิว skin รอบนี้ครับจริงๆรอบที่เราถ่ายคือรอบ take สองเนาะ แต่รอบ take สองเนี่ยมันจะค่าเยอะหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าเรา free time ได้ครับเพราะตาแรกรู้สึกว่าจะเป็นเอ่อแอนเนตโรมแต่ก็แพ้ก็เลยไม่ได้เอาคลิปนั้นลงเนาะแต่เอาคลิปนี้ลงแทนก็แล้วกันจะได้คนดูจะได้ ดูว่าตัวละครมา late game ยังพอไหวนะ จริงๆ แต่จริงๆ มันต้องพึ่ง carry late game ครับ มันเป็น jungle ต้นเกมเนาะคร่าวๆมานี้กันครับ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบแชร์กด subscribe จะเป็นแรงใจทำคลิปมากครับ ก็สามารถ Super Thanks มาแล้ว donate มาหรือเป็นหรือสมัครสมาชิกมาได้นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ท่อน้ำเลี้ยงอาจจะเป็นพวกคุณแทน <laughs> หยอกหยอกหยอกสนับสนุนได้คลิปไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้หรือไม่ก็กดชอบมากก็กด Super Thanks มา อืม แอดชอบนะแอดชอบ กดมาได้กดมาได้ไม่ถือสาไม่ถือสา ยังดีซะอีกว่ายังมีพวกนายที่คอย support ฉันเสมอมานะ ก็ ถ้าใครสนับสนุนเดี๋ยวก็ค่อยขึ้นชื่อให้กันละกันช่วงท้ายคลิปในแต่ละคลิปละกันนะครับอของประจำเดือนนั้นเนาะก็แล้วจากการจะได้บัตรจะเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ล่ะกด subscribe บาย ก็เป็น skin ที่คุ้มนะครับ เอาไปอยู่ที่ แปดจุดห้า เท่ากับ Krixi นั่นแหละ จริงๆ Krixi ได้ใส่ชุดสีผมให้เต็มสิบนะ อืมแล้วเจอกัน จากไปด้วยรูป splash art ของนางครับ นี่ พงไพร มีทุกสิ่ง ที่ต้องการ เวลาเป็นทั้งพันธมิตรและศัตรู ชอบคำนี้จัง ไป